คำถามสำหรับทบทวนข่าวสารเสริมสร้างผู้แรกเชื่อตอนที่กล่าวถึงพ่อแม่ ข้อแรกก็คือ พระคัมภีร์ข้อใดในพันธสัญญาใหม่ที่กล่าวถึงการสั่งสอนบุตรและมีเนื้อความว่าอย่างไร ในข่าวสารที่ผ่านมาเราใช้พระคัมภีร์สองข้อในพันธสัญญาใหม่เป็นหลักนะครับ ข้อแรกก็คือหนังสือเอเฟโซบทที่หกข้อสี่ ข้อนี้บอกว่าฝ่ายบิดาอย่ายั่วบุตรของตนให้โกรธเคือง แต่จงอบรมเลี้ยงดูด้วยการตีสอนและการเตือนสติขององค์พระผู้เป็นเจ้า ส่วนอีกข้อหนึ่งคือหนังสือโกโลไซบทที่สามข้อยี่สิบเอ็ด ในข้อนั้นกล่าวว่าฝ่ายบิดาก็อย่ายั่วบุตรของตนให้ขัดเคืองใจ เกรงว่าเขาจะท้อใจ ข้อพระคัมภีร์สองข้อนี้กล่าวถึงสามเรื่องเป็นสำคัญ หนึ่งก็คือการไม่ไปยั่วบุตรให้โกรธเคืองหรือขัดเคือง สองคือการอบรมเลี้ยงดูด้วยการตีสอนและการเตือนสติขององค์พระผู้เป็นเจ้า และสามก็คือการไม่ทำให้บุตรท้อใจ การที่บิดามารดาจะทำสามเรื่องนี้ให้ประสบความสำเร็จได้ก็ขึ้นอยู่กับคำถามที่สองนี่แหละครับ คำถามที่สองคือพ่อแม่ที่ดีควรเอาอย่างองค์พระผู้เป็นเจ้าในการแบ่งแยกตัวเองให้บริสุทธิ์เพื่อเห็นแก่บุตร การแบ่งแยกตัวเองให้บริสุทธิ์เพื่อเห็นแก่บุตรหมายความว่าอย่างไร ศัพท์คำนี้มาจากหนังสือโยฮันบทที่สิบเจ็ดข้อสิบเก้าซึ่งพระเยซูทรงแบ่งแยกตัวของพระองค์เองให้บริสุทธิ์เพื่อเห็นแก่เหล่าสาวก ถ้าเราดูคำอธิบายในข้อนั้นเราจะเห็นว่าการที่พระเยซูทรงแบ่งแยกพระองค์ให้บริสุทธิ์ในการดำเนินชีวิตของพระองค์นั้นมีเป้าหมายเพื่อที่จะก่อตั้งแบบอย่างให้กับเหล่าสาวก โดยมีนัยยะว่าแม้พระองค์จะทำอะไรก็ได้สำหรับพระองค์แล้วไม่ได้ผิดแต่อย่างใดแต่ในเรื่องบางอย่างนั้นหากพระองค์ทำลงไปเนี่ยก็อาจจะเป็นเหตุให้เหล่าสาวกเขาสะดุดล้มเขาไม่เข้าใจ ดังนั้นพระองค์ก็ทรงยินดีที่จะจำกัดอิสระของพระองค์เองเอาไว้ คือยอมสูญเสียอิสรภาพหรือยอมควบคุมตัวเอง โดยเฉพาะในเวลาที่อยู่ต่อหน้าเหล่าสาวก เพื่อจะตั้งแบบอย่างให้กับพวกเขาทำนองเดียวกันในเวลาที่เรายังไม่มีลูก เราอาจจะมีอิสระในการใช้เงินในการใช้ชีวิตในการพูดจากับคนอื่นยังไงก็ได้ แต่เมื่อเรามีลูกแล้วมีหลายเรื่องที่เราจำเป็นที่จะต้องควบคุมตัวเอง กระทั่งยอมสละเสรีภาพของตัวเองในการดำเนินชีวิต เราไม่สามารถที่จะระบายอารมณ์ตามใจชอบ เราไม่สามารถที่จะแสดงความเห็นที่แตกต่างกับคู่สมรสของเราออกมาตามใจชอบ แต่ต้องแบ่งแยกตัวเราให้บริสุทธิ์ก็คือต้องทำให้การดำเนินชีวิตของเราเป็นแบบอย่างของการดำเนินชีวิตคริสเตียนที่ถูกต้องต่อหน้าลูกๆของเรา ดังนั้นในการที่เราจะทำอย่างนี้ได้ก็มีความเกี่ยวข้องกับคำถามข้อที่สามด้วยคำถามข้อที่สามพูดถึงฮาโนกฮาโนกเริ่มดำเนินกับพระเจ้าเมื่อไหร่จนในที่สุดฮาโนกจึงได้กลายเป็นคนแรกที่ถูกรับขึ้นไปโดยไม่ผ่านความตาย เรื่องนี้ถูกเปิดเผยไว้ในหนังสือเยเนซิสบทที่ห้าข้อยี่สิบเอ็ดและยี่สิบสองในข้อยี่สิบเอ็ดกล่าวว่าฮาโนกมีชีวิตเป็นอยู่ได้หกสิบห้าปีจึงให้กำเนิดมะทูเซลาซึ่งเป็นลูกคนโตของเขาข้อยี่สิบสองหลังจากฮาโนกให้กำเนิดมะทูเซลาซึ่งก็คือหลังจากที่ฮาโนกเป็นพ่อคนแล้วก็ได้ร่วมดำเนินกับพระเจ้าเป็นเวลาสามร้อยปีและได้ให้กำเนิดบุตรชายหญิงอีกหลายคน จากนั้นข้อยี่สิบสี่ก็กล่าวว่าฮาโนกได้ร่วมดำเนินกับพระเจ้าจนกระทั่งสุดท้ายเขาก็ไม่อยู่แล้วเพราะพระเจ้าทรงรับเขาไปทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่โดยไม่ต้องผ่านความตาย สำหรับฮาโนกแล้วการที่เขามีลูกมีหน้าที่รับผิดชอบมากขึ้นไม่ได้เป็นสิ่งที่เขานำมาใช้เป็นข้ออ้างในการไม่ร่วมดำเนินกับพระเจ้าตรงกันข้ามเลยเมื่อเขามีลูกเนี่ยเขาก็ยิ่งได้รับการเตือนสติว่าถ้าเขาอยากจะดำเนินชีวิตที่เป็นแบบอย่างให้แก่ลูกเขาจำเป็นที่จะต้องร่วมดำเนินกับพระเจ้า ผมเชื่อว่าทันทีที่ฮาโนกมีลูกเนี่ยเขาก็น่าจะมีการมอบถวายตัวครั้งใหม่แล้วก็ตั้งต้นร่วมดำเนินกับพระเจ้าอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาถึงสามร้อยปีจนกระทั่งในที่สุดเขาก็ถูกรับไปโดยที่ไม่ต้องผ่านความตายการที่เราร่วมดำเนินกับพระเจ้าคือทั้งอยู่ต่อหน้าลูกและอยู่ลับหลังลูกเนี่ย ติดสนิทกับพระองค์ตลอดเวลาอย่างนี้คือเคล็ดลับที่จะทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตที่แบ่งแยกตัวเองให้บริสุทธิ์ต่อหน้าลูกๆของเรา ซึ่งจะทำให้เราดำเนินชีวิตในแบบที่จะไม่ไปยั่วบุตรของเราให้โกรธเคืองดำเนินชีวิตในแบบที่จะ ทำให้เราสามารถอบรมเลี้ยงดูลูกด้วยการตีสอนและการเตือนสติขององค์พระผู้เป็นเจ้าและดำเนินชีวิตในแบบที่จะทำให้ลูกของเรามีกำลังใจไม่ถูกทำให้ท้อใจด้วย ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรเราทุกคนที่เป็นพ่อแม่ให้เราร่วมดำเนินกับพระเจ้าจนกระทั่งเราเป็นเหมือนกับฮาโนกในวันนี้เรารู้ว่าพระเยซูใกล้กลับมาแล้วไม่ถึงสามร้อยปีแน่นอนพระองค์ก็กลับมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสมควรที่จะร่วมดำเนินกับพระเจ้าเพื่อทั้งเราและลูกๆของเราจะสามารถที่จะถูกรับขึ้นไปโดยที่ไม่ต้องผ่านความตายขอบคุณและสรรเสริญพระองค์